สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการเงินที่จ่ายเพิ่มให้พนักงานนอกเหนือจากเงินเดือนนะคะ และหักเงินพนักงานในเดือนนั้นค่ะ ไปที่ไอคอนเงินเพิ่มนะคะ จากนั้นมาที่ช่องตั้งแต่วันที่นะคะ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ค่ะ สองห้าห้าแปด นะคะ ถึงไปที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ คลิกโอเคค่ะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ รายการเงินเพิ่มรายการแรกนะคะ คือของนายดีจริงแน่นอนค่ะ รหัสพนักงานนะคะ คือ ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อดีจริงแน่นอนนะคะ ส่วนวันที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ ก็คือเบี้ยขยันใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ รายการแรกนะคะ มาที่ยอดเงินนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เสร็จเรียบร้อยกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ รายการต่อไปนะคะ คือนางสาวงามจริงดีพร้อมค่ะ ได้เบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาท รหัสพนักงานคือ ศูนย์สาม ค่ะ วันที่นะคะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ ก็คือเบี้ยขยันใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ ยอดเงินนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ นะคะ จากนั้นก็กด Escape เพื่อออกค่ะ จากนั้นก็กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปที่รายการเงินหักนะคะ ตั้งแต่วันที่เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะ แล้วก็กดโอเคนะคะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ พนักงานที่ถูกหักเงินคือนายดีจริงแน่นอนนะคะ รหัสคือ ศูนย์สอง ค่ะ วันที่จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด นะคะ ประเภทเงินหักใส่จุดและกด Enter นะคะ ประเภทเงินหักในที่นี้ก็คือขาดงานค่ะ กดเลือกค่ะ ยอดเงินคือ ห้าร้อย บาทค่ะ จากนั้นก็กด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ กด Escape ออกค่ะ กลับมาที่หน้าจอรายละเอียดเงินหักนะคะ ก็จะมีที่เราคีย์จริงไปเมื่อกี้ก็คือนายดีจริงแน่นอน แล้วกด Escape เพื่อออกค่ะ เราบันทึกเงินเพิ่มเงินหักของพนักงานในเดือนกุมภาพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ